ครับตอนนี้มาดูอีกระดับหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับมีสองสูตรด้วยกัน สูตรแรกก็คือ x กำลังสองบวก สอง เค เอ็กซ์ บวก k กำลังสอง ซึ่ง สูตรของมันก็คือ x บวก k ยกกำลังสองนั่นเองคือคำตอบ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ x กำลังสองลบ สอง เค เอ็กซ์ บวก k กำลังสองคำตอบก็คือ x ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง สองตัวเนี่ยนะครับ ต่างกันคือเครื่องหมายบวกกับลบแค่นั้นเอง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในของพหุนามเนี่ย อันแรกเนี่ยนะครับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆ เขียนในในรูปของสูตรของตัวนี้นะครับก็คือ x กำลังสองเห็นไหมครับบวกด้วยสองคูณด้วย k k ก็คือหนึ่งไงครับ ในนี้ k คือหนึ่งเห็นไหมครับ x บวกด้วยหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งนั่นเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยคือง่ายๆก็คือ x บวกหนึ่งยกกำลังสองนี่คือคำตอบ เห็นไหมครับตัวที่สองเนี่ย x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสี่เห็นไหมครับในนี้ก็คือถ้าเขียนอยู่ในรูปนี้ได้เนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ คือ x กำลังสอง บวกด้วยสองนะครับสองเนี่ยเสมอเลยนะครับคูณ k k นี่ก็คือสี่นี่ก็คือสองยกกำลังสองนั่นเอง k ก็คือสองเห็นไหมครับ สอง x บวกสองเห็นไหมครับสอง สองก็คือสี่ ตรงนี้เนี่ยนะครับ k กำลังสองเนี่ยครับ นี่คือกำลังสอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนี่คือคำตอบเห็นไหมครับ ทริคก็คือว่าเราต้องดูว่าตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับตัว k เนี่ยมันยกกำลังสองได้ไหม ถ้าเป็นห้านี้เป็นไงครับไม่ได้ไม่ใช่กำลังสองสมบูรณ์ซะแล้ว เห็นไหมยังครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาดูว่าตัวสองคูณ k เนี่ยนะครับเมื่อเป็นอย่างอย่างสี่นี่ก็คือสองยกกำลังสอง k ก็คือสองเมื่อสองคูณสองมีค่าเท่ากับสี่ก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือกำลังสองสมบูรณ์เวลาเราดูง่ายๆนะครับตอนนี้มาดูกรณีสูตรที่สองเนี่ยนะครับ x กำลังสองลบ สอง เค เอ็กซ์ บวก k กำลังสองเนี่ยคำตอบก็คือ x ลบเห็นไหมครับลบเมื่อสักครู่นี้เป็นบวกเห็นไหมครับ x ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง คล้ายๆกัน ในนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คืออะไรครับ x กำลังสองลบด้วยสองนะครับ k ในที่นี้หนึ่ง หนึ่งยกกำลังหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองหนึ่ง x บวกกับหนึ่งจะเขียนกำลังสองหรือไม่ก็สุดแล้วแต่นะครับมันมีค่าเท่าเท่าเดิมนะครับในนี้ก็คือคำตอบ x ลบด้วยหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง แค่นั้นเองเห็นไหมครับนี่คือ ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ คราวนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างของกำลังสองนะครับก็มีสูตรก็คือ x กำลังสองลบ k กำลังสอง k นี่เป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งก็คือคำตอบก็คือ x บวก k นะครับในวงเล็บเนี่ยคูณกับ x ลบ k วิธีที่ผมจำตอนสมัยเรียนหนังสือเนี่ยครับก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง วิธีจำจำง่ายๆครับ ทีนี้เวลาสังเกตนะครับของพหุนามเนี่ยนะครับอย่างเช่น x ลบเก้าอย่างเงี้ย ตัวสุดท้ายเห็นไหมครับ เก้าเนี่ยก็คือสามยกกำลังสองนั่นเองนะครับถ้าเราเขียนเนี่ยก็คือ x กำลังสองลบสามกำลังสองแน่เข้าสูตรนี้พอดีเลยสาม k ก็คือสามเพราะฉะนั้นคำตอบบอกได้เลยครับนี่ก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังหลังก็คือตัวนี้หน้าก็คือตัวนี้นะครับ หน้าลบเอ่อหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง ตอบแล้ว ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือหน้ากำลังสองนี่คือหน้า ลบหลังหลังก็คือสี่กำลังสองก็คือสิบหกนั่นเองใช่ไหมครับสี่กำลังสองหลังก็คือสี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับ x บวกสี่ คูณกับ x ลบสี่เป็นคำตอบเห็นไหมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง นี่คือ พหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างของกำลังสองจำง่ายๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับเราเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองคราวนี้ถ้า ที่เคยออกข้อสอบบ่อยๆก็คือที่มีดีกรีสูงกว่าสองแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือดีกรีสามนั่นเองครับ ซึ่งก็มีอยู่สองสูตร และสองสูตรนี้มีวิธีจำง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีจำให้ สูตรแรกก็คือ a กำลังสามบวก b กำลังสามเนี่ยนะครับ สูตรที่สองก็คือ a กำลังสามลบ b กำลังสาม การแยกตัวประกอบจะออกมาเป็นยังไงเห็นไหมครับถ้าเป็น a กำลังสามบวก b กำลังสามเนี่ยนะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยครับ ที่ได้เนี่ยคือ a บวก b สังเกตเครื่องหมายบวกที่สีแดงที่ผมเขียนไว้ไหมครับถ้าข้างหน้าเป็นบวกตรงนี้ก็เป็นบวกด้วย หลังจากนั้นตามด้วยเครื่องหมายตรงข้าม นะครับซึ่งตรง วงเล็บนี้เนี่ยนะครับตัวประกอบในวงเล็บนี้ก็คือ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองนั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเป็น a กำลังสามลบ b กำลังสาม ตัวนี้เป็นลบ มันก็ลบด้วย ทีแรกเห็นไหมครับตรงนี้เป็นบวกเนี่ยมันก็บวกด้วยวิธีจำก็คือ a ลบ b ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่พอเป็นลบปั๊บเครื่องหมายต่อไปก็ เครื่องหมายตรงข้ามก็คือ a กำลังสองเหมือนเดิมกับตัวนี้ b a b เหมือนเดิมแต่เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ b กำลังสองเหมือนเดิม เห็นไหมครับเป็นแต่เพียงว่าตรงนี้ เห็นไหมครับ a กำลังสามบวก b กำลังสามบวกก็เป็นบวกตามพอบวกปั๊บตามด้วยเครื่องหมายตรงข้ามเป็นลบ ตรงนี้ลบก็คือลบ ตามด้วยเครื่องหมายตรงข้ามก็เป็นบวกเห็นไหมครับ ทุกอย่างที่เหลือเหมือนเดิม สูตรนี้จำง่ายๆ a กับ b ก่อน แล้วไปถึงกำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองหรือกำลังสอง a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองอย่างนี้เป็นต้น ง่ายๆครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ในกรณีสมการที่สองเนี่ยครับคือ x กำลังสามลบยี่สิบเจ็ด ก็คือ x กำลังสามลบสามกำลังสาม สามกำลังสามก็คือยี่สิบเจ็ดนั่นเองเห็นไหมครับในกรณีนี้ x เนี่ยนะครับก็คือ a สามนี่ก็คือ b เห็นไหมครับแทนค่าทั้ง a และ b เข้าไปในสูตรนี้ก็จะได้คำตอบ ทันที ง่ายๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับการแยกตัวประกอบนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ความจริงถ้าเราจำสูตรได้ รู้หลักในการจำสูตรอย่างที่ผมบรรยายไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้การแยกตัวประกอบ เป็นไปอย่างง่ายดายครับเพราะฉะนั้น เรามาติดตามคณิตศาสตร์เรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ